สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้เชิญรับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะค่ำนี้อยู่กับคุณปาจรีย์ สวนสินพงษ์และดิฉันปาริชาติไวกวีค่ะ
ค่ะ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จเยือนสาธารณรัฐตุรกีระหว่างวันที่ 14 ถึง 23 กันยายน พุทธศักราช 2557 วันนี้เวลา 9:30 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จไปห้องรับรองพิเศษท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการเพื่อประทับเครื่องบินของสายการบินเอมิเรตส์แอร์ไลน์เที่ยวบินที่ EK 375 เสด็จเยือนสาธารณรัฐตุรกีระหว่างวันที่ 14 ถึง 23 กันยายน พุทธศักราช 2557 ในการนี้มีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ทั้งทหารตำรวจพลเรือนแม่บ้านเหล่าทัพผู้บริหารสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์สมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดอธิการบดีและคณาจารย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์คณะลูกเสือชาวบ้านเฝ้าส่งเสด็จในการเสด็จเยือนสาธารณรัฐตุรกีจะทรงร่วมในพิธีเปิดการประชุมวิชาการนานาชาติด้านเภสัชกรรมและเภสัชศาสตร์ครั้งที่ 4 ทรงบรรยายนำในหัวข้อสมุนไพรและจุลินทรีย์ในการพัฒนายาณมหาวิทยาลัยมามาราตามคำกราบทูลเชิญของมหาวิทยาลัยมามาราโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสประทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ประจำปีการศึกษา 2556 วันนี้เวลา 16:34 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จยังมหาวิทยาลัยหาดใหญ่จังหวัดสงขลาในการประทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ประจำปีการศึกษา 2556 โดยมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี รวมทั้งสิ้นจำนวน 963 คน โอกาสนี้ประธานพระโอวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่าวิชาความรู้สาขาต่างๆที่บัณฑิตทั้งหลายได้อุตสาหะเรียนรู้จบมาตามหลักสูตรระดับอุดมศึกษานั้นล้วนเป็นพื้นฐานสำคัญที่จะช่วยสร้างความสำเร็จก้าวหน้าในการดำเนินชีวิตและการประกอบอาชีพการงานแต่ความสำเร็จดังกล่าวไม่ได้ขึ้นอยู่กับวิชาความรู้เพียงอย่างเดียวเท่านั้นหากยังต้องอาศัยความประพฤติปฏิบัติตนของแต่ละคนด้วยนั่นก็คือต้องทำความคิดจิตใจของตนให้เที่ยงตรงปราศจากอคติเป็นเบื้องต้นแล้วจึงนำความคิดที่เที่ยงตรงนั้นมาพิจารณาการกระทำของตนเองด้วยหลักเหตุผลการคิดดีทำดีเช่นนี้จะช่วยเกื้อหนุนบุคคลให้สามารถนำวิชาความรู้ที่มีอยู่ไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพบรรลุผลสำเร็จแท้จริงตามที่มุ่งหมายบัณฑิตทุกคนจึงควรเพียรพยายามฝึกฝนความประพฤติปฏิบัติทั้งความคิดและการกระทำตามนัยยะที่กล่าวมาให้มีขึ้นครบถ้วนในตนเพื่อความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตหน้าที่การงานตลอดถึงสังคมส่วนรวมคือประเทศชาติต่อไป
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ทรงฝึกซ้อมเพื่อสร้างความคุ้นเคยกับสภาพอากาศและสถานที่ให้ม้าเป็นวันที่สอง
เวลา 10:39 น.วันนี้ตามเวลาท้องถิ่นของเมืองอินชอน สาธารณรัฐเกาหลี พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ในฐานะทรงเป็นนักกีฬาขี่ม้าทีมชาติไทย เสด็จไปยังสนามดรีมพาร์คอีเควสเทรียนทรงฝึกซ้อมขี่ม้าเพื่อสร้างความคุ้นเคยให้เหมาะสมกับสภาพอากาศ ซึ่งการแข่งขันขี่ม้าเป็นการสื่อสารระหว่างคนขี่กับม้า เนื่องจากม้าเป็นสัตว์ที่ฉลาด ขี้ระแวง และมีความเป็นเพื่อนมากกว่าสัตว์ชนิดอื่นๆโดยผู้ขี่ต้องสร้างความมั่นใจให้กับม้า ต้องลดความกลัวเกรงของบรรยากาศและสนามแข่งขัน โดยมีพันเอกเฟื่องวิทย์อนิรุทธเทวา เลขาธิการสมาคมขี่ม้าแห่งประเทศไทย เป็นผู้ถวายการฝึกสอนเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของม้าที่มีอยู่ด้วยกัน 4 จังหวะ ได้แก่เดิน วิ่งเรียบ ขยโยก และห่อซึ่งการเคลื่อนไหวในแต่ละจังหวะนั้นจะมีรายละเอียดแตกต่างกันไป แต่หลักสำคัญคือการถ่ายน้ำหนักตัวของผู้ขี่บนหลังม้าให้สมดุล การวางมือ ก้น เท้า และการออกคำสั่งในการเปลี่ยนจังหวะให้ถูกต้องเหมาะสม ทั้งนี้พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์จะทรงลงแข่งขันขี่ม้าในประเภทศิลปะการบังคับม้าหรือเดรสซาร์ซึ่งเป็นการแข่งขันที่ผู้ขี่จะต้องมีความละเอียดอ่อนในการฝึกสอนม้าให้มีความเข้าใจในการทรงตัว การย่างก้าวอย่างได้จังหวะกลมกลืนทั้งม้าและผู้ขี่ ตลอดจนต้องยอมรับการบังคับของผู้ขี่โดยไม่แสดงอาการต่อต้าน ซึ่งเป็นศิลปะอย่างหนึ่งที่จะทำให้ม้าเข้าใจความต้องการของผู้ขี่ ผ่านการถ่ายทอดด้วยการใช้น่อง น้ำหนักตัวและบังเหียน
ผู้แทนพระองค์เป็นประธานในพิธีบำเพ็ญพระราชกุศล 50 วันถวายศพพระธรรมปัญญาบดีอดีตเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ที่โรงเรียนสุขุมารธรรมมุทิตวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายสุภชัยผู้งามองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศล 50 วันถวายศพพระธรรมปัญญาบดีถาวรติสานุกโรซึ่งมรณภาพด้วยโรคชราเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม พุทธศักราช 2557 สิริอายุ 98 ปี พรรษา 78 โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานน้ำหลวงสงศพเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคมที่ผ่านมาตลอดจนพระราชทานโกศไม้ 12 เทียบเท่าสมเด็จพระราชาคณะพร้อมฉัตรเบญจาตั้งประดับเป็นเกียรติยศเป็นกรณีพิเศษและพระราชทานพวงมาลาหลวงและพวงมาลาของพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ตั้งเป็นเกียรติยศ พระธรรมปัญญาบดีเป็นสงฆ์ผู้ก่อประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาทั้งการทำนุบำรุงและเผยแผ่พระศาสนาผ่านงานหลายด้านโดยได้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเป็นประธานกรรมการมูลนิธิทุนพระพุทธยอดฟ้าในพระบรมราชูปถัมภ์และเป็นเจ้าคณะเขตพระนครตลอดจนเป็นพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของคณะสงฆ์ศิษยานุศิษย์และสาธุชนทั่วไป
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณทรงครองราชย์ประโยชน์สุขเพื่อประชาราษฎร์ในสารคดีใต้ร่มพระบารมีวันนี้เสนอตอนหน่วยทหารสีขาวบูรณาการเศรษฐกิจพอเพียงใต้ร่มพระบารมีกองทุนแม่ของแผ่นดินติดตามได้จากคุณสมพิศบุตรสาระค่ะ